เวียร์ ศุกลวัฒน์เล่าถึงน้องวิลินลูกสาวเป็นคนชอบเดินทาง ลูกสาวได้พ่อเป๊ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์เล่าถึงน้องวิลินลูกสาวเป็นคนที่ชอบเดินทาง เพราะว่าเลี้ยงลูกมากันเองสำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาวิกกี้นะคะ นอกจากจะเป็นคู่ที่ชอบเดินทางเที่ยวแล้ว ตอนนี้น้องวิลินลูกสาวตัวน้อยที่เริ่มรู้เรื่องมากขึ้น ก็ยังบอกกับพ่อแม่ว่าชอบเดินทางและอยากอยู่ใกล้ชิดกับพ่อแม่ด้วย ตามที่เวียร์ได้เขียนเล่าถึงเรื่องลูกไว้ในโพสต์ล่าสุดและทิ้งท้ายประโยคสุดอบอุ่นไว้ว่าไม่ต้องไปทุกที่แต่ไปด้วยกันทุกครั้งนะ การเดินทางผมกับวิกกี้เราเริ่มพาวิลินออกเดินทางกันตั้งแต่2 เดือนครึ่ง เราสองคนเลี้ยงดูวิลิน เราก็สอนและเราสองคนไปด้วย ทุกอย่างคือสิ่งใหม่สำหรับเรา ในเมื่อเราเลี้ยงลูกกันเอง เราชอบเดินทาง เราก็คงจะเลือกเดินทาง และเลี้ยงเขาไปในรูปแบบของเรา เราดีใจที่วันนี้ลูกเราโตขึ้น รู้เรื่องมากขึ้น จำได้เยอะขึ้น และเขาบอกกับเราว่า เขาชอบที่จะได้เดินทางและได้อยู่ใกล้ชิดกับเรา ไม่ต้องห่วงครับลูก นี่แค่เริ่มต้น ฮ่าฮ่า เรายังมีที่ที่เราสามคนจะต้องไปด้วยกัน อยู่ด้วยกันอีกมากมาย ไม่ต้องไปให้ครบทุกที่หรอก แต่แค่ไปด้วยกันทุกครั้งนะ ค่ะน่ารักมากเลยนะคะสำหรับครอบครัวสุดอบอุ่นของวิกกี้พิมลยาและเวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะสำหรับเด็กนั้นก็เปรียบเหมือนคอมพิวเตอร์ใหม่ๆที่เราซื้อมานะคะ เมื่อเราพาเด็กทำอะไรไปเที่ยวไหนเด็กก็จะจดจำและซึมซับในสิ่งนั้นไปนะคะเช่นเดียวกันกับน้องวิรินค่ะที่พ่อแม่พาเที่ยวมาตั้งแต่เล็กๆนะคะเธอก็เลยซึมซับที่อยากจะไปด้วยนั่นเองค่ะ